โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนฮะกลับมาอยู่กับการแข่งขัน StarCraft นะ ASUS ROG 2021 ครับ ยังไงก่อนเริ่มเกมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ หรือว่าใครที่เพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกก็ฝากกด Subscribe ติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับ โอเค เริ่มกันมาอยู่ที่ Maru ครับ Red Terran ฮะด้านขวาบนของแผนที่ แล้วก็หน้า Liquid Clem ครับ อยู่ในส่วนของ Blue Terran ฮะซ้ายล่างของแผนที่ครับ ในช่วงต้นเกมก็ Production Line ใกล้เคียงกันเลยแต่วางแก๊สเร็วนะ Liquid Clem นี่วางแก๊สเร็วฮะ Maru เพิ่งมาวาง แล้วก็ลง barrack ครับ ปิดบ้านฮะทั้งสองฝ่ายสองแก๊สเลย แก๊สแรกยังไม่ทันเสร็จสร้างแก๊ส2ครับ เช่นเดียวกันครับ กับ Maru ฮะ ต้องมาเดาเทคกันก่อน หลังๆไม่ค่อยมีใครมาเล่นรีบเล่น Reaper กันแล้วอะ สมัยก่อนยังจะมี Reaper กระดึบมาหา mineral line อะไรอย่างเงี้ยฮะ ตอนนี้ไม่ค่อยมีละ ต้องมาดูฮะ ดู timing ครับ อ้าว Reaper <laughs> ไม่ค่อยมี Reaper มาแล้วครับ Reaper ของ Maru ครับ เช่นเดียวกับของ Liquid Clem ฮะ ใช่ไหมผมอ่านผิดปะหรือถ้าอ่านยังไงพิมพ์บอกกันได้นะฮะ Liquid Clem C L E M Clem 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 มันออกตัว K ก็ได้ ตัว C ก็ได้ C ก็จะเป็น Sem Slem Slem อ่ะ ประมาณนั้น โอเค Reaper กำลังจะมาทั้งสองทีม timing ใกล้ๆกันนะ แต่ของ Maru มาแล้วครับ แล้วของ Clem ก็มาเหมือนกัน โอเค ก็เดี๋ยวต้องมาดูว่าไปเช็คก่อนนะ มีโดน proxy ไหม proxy คืออะไร proxy คือแอบมาเนียนสร้างฐานใกล้ๆฮะหรือว่าสร้างให้มันไกลจากตัว base เราเนี่ยเขาจะเรียกว่าการไป proxy barrack proxy bunker อะไรอย่างเงี้ยครับ Factory มาครับ แล้วก็กำลังจะขึ้น Hellion ครับ ของทางฝั่ง Maru เรื่องมาเป็นบังเกอร์นะ แล้วก็ expand ฐาน2 timing ใกล้ๆกันนะ โทษที ดูเป็นบังเกอร์เลยรูปเล็กเกิน เป็นไอ้นี่ Command Center โอเค แล้วก็ Starport มาครับ ทางฝั่ง Maru ก็เอา Reaper กับ Hellion ไปคุมฐานตัวเองไว้ฮะ เปิดพื้นที่ไว้ โอเค army ยังไม่ค่อยเยอะครับทั้งสองทีม เป็น army ในออกแนวคุมเชิงมากกว่าฮะ ยังไม่ได้ต้องการจะผนึกศึกอะไรขนาดนั้น ต่างฝ่ายต่างเล่นกันระมัดระวังตัวอาจจะได้เห็นเกมยาวนะครับ ค่อยๆขยิบเข้ามาลิควิด โอเค แต่ Maru ก็ เน้น safe ก่อนเลยครับผม กำลังจะมา โอ้เรเว่นเราเจอกันแล้ว ซัดกันแล้วโอ้ยระเบิดโอ้โห ค่อนข้างคุ้มกว่านะ ลิควิดเอ้าแต่โดน run เข้ามาแถวแนว mineral line โอ้แล้วเก็บระเบิดมาใช้กับ SCV กำไรจัดจัด โอเค Maru เสียไปเยอะครับเสีย supply จากการบุกครั้งนี้โอ้โห Hellion บินผ่านหน้าผ่านตากันเลยทีเดียว เสีย supply จากการบุกครั้งเนี้ย800เลยฮะแต่ตัด income ได้นะโอเค แล้วก็ได้ไซโคนมาเพิ่มครับ ทั้งสองฮะ เรเว่นก็กำลังจะมา Siege Tank อยู่ใน production line ของ Maru ครับ ยังคง expand กันแค่2ฐานนะมันค่อนข้างเขาเรียกว่า maintenance ง่ายดูแลง่าย <laughs> นี่เน้นสร้าง command center ในบ้านก่อนฮะแล้วเดี๋ยวค่อยบินไป landing เลย ไม่ต้องไปสร้างข้างนอกครับเดี๋ยวมาโดนฮาลง harass อะไรอย่างเงี้ย โอเค อันนี้มาคุมพื้นที่หน้าบ้านตัวเองไว้ครับ Maru ครับ Siege Tank ฮะ ตั้งป้อมแล้ว โอเคขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะฮะที่แวะเข้ามารับชมกันเสียงดังไปเบาไปอะไรยังไงแจ้งผมได้ครับ เอ้า Maru โอเคมี Marine มา scout ครับน่าจะเห็นแล้วอันนี้เขาพยายามเดินเปิดเช็คเหมือนกันเช็ค proxy ฮะสองเรเว่น เรเว่นหรือราเว่น เรเว่นหรือราเว่น เรเว่นราเว่นไม่ใช่เรเว่นราเว่น พากเองลืมเองราเว่นราเว่น เอาไปหนึ่งจึก เนี่ยทีเจอทีมันก็จะประมาณนี้ ก็โอ้ยเละ ทำไมถึงบอกประมาณนี้มันก็จะหึมหึมใส่กันเหมือนของจริงอ่ะ เหมือนจีนกับอเมริกาหึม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  <laughs> สงครามเย็นก่อนตอนนี้คือช่วงสงครามเย็นนะ ดู โอ้โหยิงฟรียิงฟรี อาศัย move speed เร็วกว่าครับเรียบร้อย ช่วงนี้ก็แข่งกันนะ แข่งกันอัพทงอัพ tech ครับ นี่เห็นป่ะสร้าง command center เสร็จก็เอามาลงเลย อุ้ยอุ้ยเขามาว่ะ โอ้เจอ siege tank โอ้แตกแตก แต่ Maru ก็ยังคงเสียไปเยอะกว่านะในภาพรวมครับ อ้าวเริ่มมาแล้ว Liquid Flame เห็นเขาตรงเนี้ย base เนี้ยน่าจะอ่อนแอสุดเพราะเพิ่งมา expand หลักๆคือต้องจัดการ siege อ้าวไซโคนมาเห็นครับ สแกนก่อนแล้ว แล้วบินเข้ามาจังหวะนี้ พยายามจะมาเก็บ siege tank โอ้โห นี่ เขาเอามาพร้อม คือ Maru ก็มีไวกิ้งมารอฮะ น่าสนใจ แต่ทางฝั่งนี้ก็มี siege tank เหมือนกัน ต้องขยับเข้าไป ต้องขยับเข้าไป โอ้ นี่ฮะ เป็นท่าของเจ้าเรเว่นครับ ก็ป่วนไม่สำเร็จฮะ ทางฝั่ง Liquid โอเค ก็ต้อง ระวังฐาน expand เราดีๆครับ เนี่ย Maru เงินนำแล้วนะ income ซัดไป 3,000 กว่าแล้วฮะ 3,000 เน้นไปที่ mineral ทางฝั่ง Liquid เนี่ย เน้นไปที่แก๊สเหรอ แก๊สนำอยู่ฮะ สแกนเช็คกันไปเผื่อมีกงมีโกดครับ น่าแล้วไล่ไถไปเลยฮะทางฝั่ง Liquid Maru ต้องไขหนีก่อนไขหนีฮะ Marine Stim Pack กันเอาไว้ครับ Medivac พยายามเติมเอา Siege Tank ไปด้านหลังแล้วก็ตั้งป้อมยิง อุ้ยแลกกันแลกกัน แต่ Maru ค่อนข้างโอเคนะเริ่มตีตื้น unit Roach ขึ้นมาแล้วฮะ ขยับกันไปขยับกันมาระหว่างขยับนั้นก็หาเงินเพิ่มครับ expand ฐานเพิ่มนะ Maru หน้าบ้านก็ชวนทะเลาะหลังบ้านก็ปั๊มเงินกันเข้าไป ต่างฝ่ายต่างสแกนเปิดพื้นที่กันรัวๆครับ ไวกิ้งอ่ะ ตัด Siege Tank ได้ดีมากฮะมันสามารถไป landing ยิงใกล้ๆได้แต่ต้องเคลียร์ Marine ให้ได้ก่อนครับ โอ้โห expand รัวๆเลยว่ะ ใครคุม income ได้คนนั้นชนะครับ army เยอะกว่านะ Liquid นี่ไงผมหาชื่อ skill มาแล้วฮะ Interference Matrix Interference Matrix ก็คือมันจะ disable a target unit ครับ ทำให้ไม่สามารถโจมตีได้ฮะมันก็คือ break Siege Tank ได้นั่นเองครับ คือสงสัยไง มันผมรู้ว่าเป็น skill ของราเวนนะแต่ผมอยากรู้ชื่อ skill ก็เลยลอง search ดู นี่อยากเจอเกมยาวจัดไปยาวๆ เวลาเห็นเกมยาวแล้วก็ให้ดู Production Line ครับหลักๆเนี่ย Production Line เลย ตอนนี้ก็มาถึงตอน Up Tech แล้ว ซัดการ tech เหนือกว่าครับ Maru อ้าวไม่ยอมให้ expand ยังไงเอ่ยฮะ Maru เอา Marine เข้ามาป่วนครับ Stim Pack ยัดเลย SCV ยังไงจะซ่อมเหรอซ่อมแตกนะ อ้าว Marine ชน Marine ครับจังหวะนี้ โอ้โหดูพลังฮิว สุดท้ายต้องยิง Medivac ก่อนครับ แล้วตรงนี้มารวมตัวกัน สแกนกันรัวๆฮะ เช็คตำแหน่งกันครับ เอาละทัพใหญ่ทัพใหญ่ Liberator Raven Raven มาอีกแล้ว Raven เฮ้ย อ้าว Siege Tank ต้องเอา unit เดินเข้าไปฮะ unit บินมองไม่เห็น อุ้ยแตก supply จะ max อะจะซัดกันแล้วว่ะตรงนี้มาครับ Marine เคลียร์ Siege Tank ที่ตั้งป้อมไปก่อนแล้วก็ถอยออกมานอกระยะยิง ใครหลุดใครหลุด ใครหลุดไมโครมาก็แตกหมดฮะตอนนี้ ในส่วนของมาโคนั้นเงินค่อนข้างสูสีนะครับแล้ว supply ก็จะ max แล้วด้วยฮะแต่ก็มาป่วนก่อนครับ โอ้โหมาแล้วฮะลิควิดตั้งป้อมอยู่หน้าบ้านเลยแล้วพยายามจะไถเข้าไปในฐาน expand ตัด income ของทางฝั่ง Maru ครับ ได้นะ โอ้ยแตกครับ command center ตัด income ไม่ได้แล้ว income drop มาเหลือ 2,600 ครับ จังหวะนี้ไวกิ้งซัดกันอยู่ฮะได้ไปคืนเหมือนกันแต่ SCV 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 โอ้ย14อันนี้ Marine drop Marine drop ยังไงจะสแปมเหรอสแปม ดีฮะที่มีรถถังมากันบ้านไว้ แล้วก็เอาตัวรอดกันออกมาก่อนแต่หน้าบ้านหน้ามองครับสะอาดเอี่ยมเลยฮะฐาน expand ของ Maru หายไป1ฐานแล้วครับ เงิน drop ลงมาเหลือ 2,100 แล้วฮะ Maru ทางฝั่งลิควิดเงินยัง stable อยู่ที่ประมาณ 2,900 นะ 2,700 2,900 ครับ และค่อยๆขยับมาค่อยๆขยับมา ต้องซัด Medivac ก่อนครับ โอเคได้ Medivac ไป1ลำอย่าหลวมอย่าหลวม ให้ดู unit loss ครับ ตึงกำลังอยู่หน้าบ้านแล้วครับลิควิด เดี๋ยวดูว่า Maru จะแก้สถานการณ์อย่างไรครับ ไม่มีที่ให้ไปแล้วหลังชนฝาครับ นี่ก็กันบ้านตัวเองนะไม่ให้เขาขึ้นนะ คือ Terran จะเป็นแบบใครกันได้ก่อนได้เปรียบครับ แต่ก็จังหวะบุกมาจังหวะบุกมา จังหวะนี้ Marine ฮะยังไง push เข้ามา ได้ Siege Tank ขึ้นไปแล้วเหมือนกัน แล้วพยายามจะเข้าไปต่อจังหวะนี้โยน skill disable attack ไปครับ แล้วพยายามจะ push เข้าไป push เข้าไปเอ้าเรเวน ราเวน ก็ยังเรเวนต่อไปนะ อย่างมันยังไม่เข้าปาก โอ้ตรงนี้แตกหมดแตกหมด โอ้ย Siege Tank ยิงกันเอง แล้วก็ nuclear launch ดีเทติกยังไง โอเค cancel ไปก่อน เอาละครับลุกคืบคืนกลับมาครับ Maru เอาเรื่องว่ะ อย่าจะมาปิดหน้าบ้านฉันใครให้มาปิดหน้าบ้านนะไล่ไถคืนไปไถคืนไปแล้วอุ้ยเจอ Siege Tank ตั้งป้อมต้องถอยมาก่อน เจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนัก แซวแซวไม่ใช่นิวเคลียร์นะเป็น Libertary นะโซนนิ่งเอ้าแตกเจอ Marine ครับ รถถังยินจ้องหน้านะเอาเด้เอาเด้ใครเปิดก่อนแพ้เว้ย แต่รอบนี้ Maru ตีตื้นขึ้นมาได้ดีนะแต่ income มาตามอยู่นะแต่ตี supply ขึ้นมาให้ใกล้เคียงกันถือว่าโอเคมากๆเลยครับตอนนี้ ที่เหลือก็กลับมาเร่ง income ครับและ income Maru กลับมาแล้วครับ พอ income Maru กลับมาแล้ว Maru ก็เดินหน้าเข้าใส่ทันที แล้วจังหวะนี้ command center พยายามจะซ่อมไม่รอดแล้วครับ โดนตัด income ไปแล้วครับลิควิด ฟรี SCV เรียบร้อยครับแตก โอ้และอัพ tech อย่างต่อเนื่องครับลิควิดกลายเป็นนี่ต้องไปถม army แล้วหรือเปล่า ตัดกลับมา พยายามจะมาเปิดเสานากานะครับ ต่างฝ่ายต่างพยายามคุม map กันอยู่ อยู่ดีรูปเกม Maru ก็กลับมาครับ จากตอนแรกโดนยันหน้าบ้านไว้เลยนะตอนนี้ ปั๊มเงินออกมาโอเคแล้ว supply ก็ขึ้นมาโอเคครับ army นำอยู่ด้วยนะ ที่สำคัญ tech นำครับ tech ในส่วนของทหารราบเนี่ยของ Maru อะ tech นำอยู่ ยิงกันตัวตัวเนี่ย Maru จะได้เปรียบกว่าเลยครับหมายถึง Marine versus Marine นะ มาแล้ว โอ้โหเจ็บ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  หาทางเจาะอยู่เอ้าเจาะมาได้ฟรี siege tank 2อัน โอ้เยี่ยมเลยแล้วก็ Raven อีก1ลำโอ้โห Marine กองนี้ป่วนจริง ดู โอ้โหป่วนมาก นี่ฮะ spam Marine ครับ โอ้โอ้เจ็บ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  โอ้เจอ disable หมดเลยครับทางฝั่ง siege tank และ Marine ของ Maru ยัดเข้ามา และแทงก็ได้ตั้งป้อมแล้วด้วยแตกหมดครับอย่างนี้เรียบร้อย Supply loss ของทางฝั่ง Liquid พุ่งทะยานแล้ว 27,000 แต่พยายามจะบุกคืนมาบ้างเหมือนกัน ยังไงเอ่ยฮะได้ไหมโอ้โหแต่เขามีไวกิ้งอยู่เยอะครับ ก็ต้องถอยกันออกมาก่อนนะ ได้ command center คืนไปครับทางฝั่ง Liquid ไม่ยอมกันจริงๆคู่นี้ อ้าวนี่ก็ไม่ยอมเหมือนกันอ้าวมา ตอดมาตอดกลับไม่โกงครับ SCV อพยพฮะ command center แรก command center ครับแล้วก็ SCV แลกกันไป18-13 Maru เสียเยอะกว่านะ แต่ หันกลับไปดู income กับ supply เหมือนเดิมฮะหลังจากต่อสู้กันครับ income ยังคงสูสีกันอยู่ฮะ army Maru กับ Liquid ก็พยายามจะสแปมกันขึ้นมาใหม่ครับแต่เหมือนเดิมว่า tech อะของทางฝั่ง Liquid ตามอยู่นะ แต่ตามอยู่เป็น tech ไอเนี่ย tech ยิงปืนแรงอะฮะของทหารราบอะครับ แล้วก็จุดสังเกตคือเธอทีเจอทีเนี่ยเขาไม่เล่น Marauder กันเลยฮะ เรียบร้อย ไล่เคลียร์เสาก่อน Maru มาครับจังหวะนี้ เราจะซัดกันแล้วที่ตรงกลางหรือเปล่าฮะไวกิ้งเข้าไปเคลียร์ก่อนครับเคลียร์ราเว่นครับ แล้วจังหวะนี้ไม่ยอมให้ expand ครับตัด income กันอย่างต่อเนื่องครับ ต้องดูจังหวะเข้าจังหวะออกของ Marine ดีๆฮะจังหวะไมโครโอ้โหแล้วเจอ disable มาแต่ทางฝั่ง Maru ก็โดน harass เหมือนกันต้องยก command center หนีไปฮะไม่งั้นระเบิดแน่นอนเจอ drop Marine ครับ หน้าบ้านก็โดนตึงกำลังไว้แต่ก็ยังมีหน่วยนี้ไปตุ๋ยบ้านเขาครับไม่ยอมเหมือนกันนะ Liquid เดือดเดือดนี่เดือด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 ยาวๆวัดกันนะวัดกันที่ ทุนทรัพย์แหละ <laughs> ใครรวยกว่าเอาทหารมาละลายกันเรื่อยๆอย่างเงี้ยใครรวยกว่า โอเคแล้วก็นั่นแหละฮะจังหวะเข้าจังหวะออกครับจังหวะ micro unit แต่ละกรุ๊ปแต่ละกรุ๊ป ยืนจดๆจ้องๆอยู่กันอยู่ อ้าวโยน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  disable tank กันไปแล้วจะเข้าก่อนยังไงฮะ Maru เดินเข้าใส่แล้วครับ Marine พยายามจะ spam spam ได้ไปเยอะเหมือนกันนะ ทางฝั่งราเว่นก็พยายาม disable ฮะ disable disable ลงป้อมปืน disable ลงป้อมปืนครับโอ้โห ละลายไปเยอะเลยฮะ Liquid tank น่าจะหมดแล้วหรือเปล่าผมขอดู unit หน่อย siege tank หายไปเยอะเลยครับ แล้วจังหวะนี้ยังไงพยายามจะลุกคืบคืนเข้ามามั่งแต่ก็ละลายเหมือนกัน siege tank ละลายละลายละลายหมดเลยฮะ Liquid ครับเสีย unit ไปเยอะมากๆเลย Liquid army กำลังจะหมดสุดท้าย Liquid Clem กับ TG ครับเสร็จ Maru ไปฮะเทพเจ้าทีของเรา แม่ ต้นเกมเข้มเลยนะ ไปกดหน้าบ้าน Maru ได้ครับ Maru ตบเปี้ยงเดียวออกมา เสร็จแล้วก็ค่อยกระแสะกระแสะออกมาเรื่อยๆ จนปิดเกมนี้ไปได้ครับผม โอเค เป็นยังไงบ้างฮะสำหรับเกมนี้ครับ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็คอมเมนต์บอกกันเอาไว้ได้ครับ แล้วเจอกันที่คู่หน้าครับผม สวัสดีครับ